วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปกินจิ้มจุ่มสายพานเจ้าแรกในไทยค่ะ อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น เจ็ด โซน Beacon ร้านนี้นะคะน้ำจิ้มน้ำซุปเขาเป็นสไตล์ไทยๆหมดเลย ร้านชื่อว่า Co Go Round พอเดินเข้ามาถึงนะคะ เราก็จะไปหาที่นั่งกันก่อน ที่โต๊ะเขาจะมีที่แขวนกระเป๋าให้ด้วยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นขั้นตอนการทานกับใบเมนูนะคะ และน้ำซุปของร้านนี้นะคะ จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า ตัวค่ะหม้อจะมีทั้งแบบช่องเดียวแล้วก็ สอง ช่อง วันนี้นะคะแพรจัดน้ำซุปแจ่วฮ้อน น้ำซุปข้าวซอย น้ำซุปต้มยำมันกุ้ง แล้วก็น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือมาค่ะ แต่ถ้าใครนั่งโต๊ะใหญ่แล้วชอบความอลังการนะคะแนะนำให้จัดใส่คนจะรวยช่วยไม่ได้เนื้อหรือหมูเลยค่ะ ตรงกลางหม้อเขาจะมีช่องน้ำซุปให้ด้วย และถัดมานะคะ จะเป็นบาร์น้ำจิ้มของที่ร้าน สามารถเดินไปตักน้ำจิ้มเองได้เลยค่ะ และที่ร้านนี้นะคะเขาจะมีสูตรการปรุงน้ำจิ้มให้คู่กับน้ำซุปด้วยค่ะ ตัวแรกเป็นซุปแจ่วฮ้อนแพรใช้เป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าผสมกับมะนาว ใส่ข้าวคั่วแล้วก็ผักชีฝรั่งซอยลงไปแต่ถ้าสั่งน้ำซุปข้าวซอยนะคะ ใช้เป็นพริกผัดค่ะ ใส่ซอสผลไม้เปรี้ยวหวาน น้ำมะนาว ต้นหอมซอยแล้วก็ข้าวคั่วนะคะ ส่วนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แพรจะใช้น้ำจิ้มแจ่วข้นกุ้งผสมกับซอสโคชูจัง ใส่ข้าวคั่วแล้วก็พริกผัดลงไปค่ะ ส่วนน้ำซุปต้มยำมันกุ้งนะคะ แพรจะใช้น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับซอสผลไม้เปรี้ยวหวานค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกกระเทียมผักชีฝรั่งซอยนะคะ ตามด้วยงาขาว พอตักน้ำจิ้มเสร็จนะคะ เราก็เดินกลับมาที่โต๊ะค่ะ ส่วนอาหารบนสายพานนะคะ สามารถเอื้อมมือไปหยิบได้เลย เขาจะมีฝาครอบไว้เราก็เปิดฝาออกแบบนี้เลยนะคะ ส่วนพวกราคานะคะ จะดูได้จากสีจานค่ะ เขาจะแบ่งแยกเป็นราคาเลย แบบห่วงยางก็น่ารักดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากหยิบจากสายพานกดสแกนสั่งให้พนักงานมาเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลยค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเมนูของเขาค่ะ พวกผักพื้นบ้านหายากหอยชักตี้เมนูเนื้อนำเข้าเมนูเนื้อไทยก็คือมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ และพออาหารมาเสิร์ฟครบแล้วนะคะ เราก็เริ่มลวกเนื้อกันก่อนเลยค่ะน้ำซุปแรกที่แพรกินนะคะ จะเป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อน แล้วจากนั้นนะคะก็นำเนื้อมาจิ้มกับน้ำจิ้มที่เราปรุงไว้ค่ะ เป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้านัวรสชาติเผ็ดแซ่บไม่เค็มเกินนะคะ หอมกลิ่นปลาร้าน้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยค่ะ และหลังจากลวกเนื้อไปแล้วนะคะ ตัวน้ำซุปในหม้อแนะนำให้ลองตักซดเลยค่ะ น้ำซุปมีความกลมกล่อมมากเลยนะคะซดเปล่าๆได้เลย ส่วนอันนี้นะคะ เป็นลิ้นวัวที่ร้านค่ะ ชิ้นใหญ่ยาวเขาทำมาสุกแล้วนะคะ เอามาลวกแป๊บนึงกินคู่กับน้ำจิ้มได้เลย เนื้อนุ่มไม่เหนียวเลยค่ะ ส่วนลูกชิ้นไส้ชีสนะคะหนึ่งไม้มีให้เลือกหลายแบบมาก แล้วก็รูดลงไปต้มแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นผักติ้วผักขะแยงแพรก็เอาไปลวกในน้ำซุปค่ะ เสร็จแล้วก็เอามากินคู่กับแจ่วนัวปลาร้า อร่อยมาก มีรสเปรี้ยวนิดๆจากตัวผักนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มาลองน้ำซุปข้าวซอยกันบ้างค่ะ ตัวเนี้ยน่าลองมาก แพรก็เลยเอาฟองเต้าหู้ทอดม้วนนะคะ ลงไปลวก เสร็จแล้วก็เอามากินคู่กับน้ำจิ้มที่เราปรุงเอาไว้ค่ะตัวฟองเต้าหู้นะคะ คือหอมน้ำซุปมากค่ะ ส่วนน้ำมันพริกจะเผ็ดๆนิดนึง แล้วจากนั้นเราก็เอาวุ้นเส้นลงไปลวกบ้าง ตัวนี้เส้นจะหนึบๆนะคะ ตัวอันนี้นะคะเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ พอเราใส่ผักลงไปต้มเสร็จนะคะ แพรก็เอาเนื้อสันคอวากิวออสเตรเลียค่ะ ลงไปลวก เสร็จแล้วนะคะ ก็กินกับน้ำจิ้มที่เราปรุงเอาไว้ได้เลย ตัวน้ำจิ้มสูตรนี้นะคะ จะมีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ เพราะเราจะผสมซอสโคชูจังลงไปด้วยนะคะ ส่วนจานนี้จะเป็นหมูนุ่มตอกไข่ เวลากินแล้วก็เอาไข่นะคะ มาคลุกกับเนื้อหมู เสร็จแล้วก็ลงไปลวกได้เลย และเมนูที่แพรชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหมูสามชั้นตุ๋นค่ะ แล้วเอาไปลวกให้หมูนิ่มนะคะ แล้วก็กินคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้ได้เลยค่ะ หมูนุ่มละลายในปากเลยค่ะทุกคน และถ้าใครสั่งซุปก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แนะนำให้สั่งเส้นมาม่ามาลวกกินคู่กันด้วยค่ะ เอาเส้นมาม่านะคะลวกมาโปะบนเนื้อ ราดน้ำซุปแล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้ม เสร็จแล้วก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้เลย และหลังจากที่คนเสร็จนะคะ ตัวเส้นมาม่าเขาก็จะเคลือบน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะแนะนำให้ซูดเลยค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็มาลองน้ำซุปต้มยำมันกุ้งกันบ้างค่ะแพรเอาหอยชักตีนกับกุ้งแม่น้ำใส่ลงไปลวก หอยชักตีนนะคะเขาจะมีไม้ปลายแหลมนะคะ เอามาให้ดึงหอยด้วย ส่วนกุ้งแม่น้ำนะคะเขาจะมีถุงมือมาให้สวมค่ะ ใช้สำหรับแกะกุ้งมือจะได้ไม่เลอะนะคะ พอแกะเสร็จนะคะ เราก็นำกุ้งมาจิ้มกับน้ำจิ้มให้ทั่วๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ใส่พริกเยอะๆยิ่งดีนะคะ อร่อย และนอกจากจิ้มจุ่มสายพานนะคะ ที่ร้านเขาจะมีส้มตำ ดี ไอ วาย ด้วยค่ะ สามารถเลือกท็อปปิ้งได้ สาม อย่าง วันนี้แพรจัดเป็นส้มตำปลาร้านะคะ แล้วก็ส้มตำไทยมา จานแรกนะคะ เป็นส้มตำปลาร้าค่ะ แพรสั่งเป็นสูตรรวมของทอดนะคะ มีพวกเกี๊ยวลูกชิ้นปลาไส้กรอก แล้วก็มีหนังไก่กับแคบหมูเพิ่มมาค่ะ แนะนำให้กินหนังไก่คู่กับส้มตำนะคะแซ่บสุดๆ ถ้าใครชอบเผ็ดแซ่บนะคะ แนะนำให้สั่งตำปลาร้าเลยค่ะ ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดแนะนำให้ลองเป็นตำไทยแทนนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นไข่กระดูกวัวอบค่ะ ออกมาแบบร้อนๆ รสชาติจะครีมมี่กินง่ายไม่คาวนะคะ แล้วพอกินเสร็จนะคะ ก็ตบท้ายของหวานเป็นเมนูเกล็ดหิมะค่ะ วันนี้แพรจัดเป็นรสไมโลกับรสชาติไทยมา ในเซตนะคะเขาจะมีท็อปปิ้งค่ะ แล้วก็จะมีนมข้นกับนมสดมาให้ราดด้วยนะคะตัวเกล็ดหิมะรสชาติไม่หวานมากนะคะ เกล็ดเป็นละมุนปุยๆเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเกล็ดหิมะชาไทย เขาจะมีท็อปปิ้งเป็นไข่มุกกับเฉาก๊วยด้วยค่ะ รสชาติชาไทยเข้มข้นดีนะคะ เวลากินแล้วก็ราดน้ำข้นลงไปเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะส่วนพวกเครื่องดื่มนะคะ ที่ร้านก็มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ วันนี้แพรจัดมาทั้งแดงมะนาวโซดา ชาไทย แล้วก็ไมโลหลังเลิกเรียน รสชาติเข้มข้นทุกแก้วเลยนะคะตอนที่แพรทานนะคะแพรเห็นพนักงานเดินไปเช็ดรางทำความสะอาดด้วยค่ะ เป็นร้านที่สะอาดแล้วก็ใส่ใจจริงๆ เพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ